อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชม มีพลาสติก ถุงพลาสติกนี่แหละ กาบมะพร้าว แล้วก็ดิน เชือกมัดพี่จอนใช้ลวดนะคุณผู้ชมมันจะมัดง่ายกว่า เราก็มาเลือกกิ่งคุณผู้ชม เลือกเอากิ่งสวยๆที่สมบูรณ์ ไม่แก่จนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป กิ่งพอดีพอดี กำลังน่ารักเลยคุณผู้ชมพี่จอนเอากิ่งนี้ พอเลือกกิ่งได้แล้วเราก็จะคว้านใต้ตาตรงนี้นะคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะให้รากงอก รากจะงอกดีตรง ใต้ตาของกิ่งคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่จอนคว้านก่อนนะ คว้านแบบนี้คุณผู้ชมเสร็จแล้วก็ขูดเนื้อเยื่อออกให้สะอาดเลยนะคุณผู้ชมเมือกลื่นๆน่ะเราจะต้องขูดให้หมดเลย ถ้าขูดไม่หมดเนี่ย เนื้อเยื่อจะกลับมาสมานอย่างเดิมแล้วรากจะไม่งอก พอเราขูดเนื้อเยื่อสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาดินกับกาบมะพร้าวแล้วก็พลาสติกมาหุ้มแค่นั้นเองคุณผู้ชมระยะห่างของแผลตรงนี้เนี่ย เราก็กะว่าประมาณว่า เขาไม่สามารถที่จะกลับมาประสานกันได้อีกอะคุณผู้ชมก็คือให้ตัดขาดกันเลย ดินกับกาบมะพร้าวและพลาสติกที่เราเตรียมไว้ก็มาหุ้มเสร็จแล้วก็มัดหัวท้ายให้แน่นคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็เอาพลาสติกกับมะพร้าวแล้วก็ดินมาหุ้มตรงแผลที่เราบากไว้อะคุณผู้ชม ปล่อยให้มีรูข้างบนสำหรับที่เราจะรดน้ำนะคุณผู้ชม รดน้ำให้ชุ่ม1 เดือนก็จะงอกแล้วคุณผู้ชม กาบมะพร้าวอ่ะที่เราจะเอามาหุ้มอ่ะไปแช่น้ำก่อนนะคุณผู้ชมให้กาบมะพร้าวมันอิ่มน้ำก่อน กิ่งที่พี่จอนตอนไว้รอบที่แล้วก็ตอนนี้รากงอกแล้วคุณผู้ชมพร้อมที่จะตัดไปปักชำแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชำกันเลยนะคุณผู้ชม ลูกมะนาวที่ติดมากับกิ่งตอนต้องตัดทิ้งออกให้หมดนะคุณผู้ชม เพราะว่ากิ่งตอนของเราเนี่ยรากยังน้อยอยู่ ให้รากเขาสามารถหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นให้ได้ก่อนแล้วค่อยปล่อยให้มีลูก
ก็ รากเยอะเลย
หลังจากนั้นเราก็จะมาชำไว้ในกระถางคุณผู้ชม ใช้ดินแบบบ้านๆนี่แหละ ผสมปุ๋ยคอกแล้วก็ชำลงไปเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากให้รากเดินเร็วอ่ะ แนะนำให้ใช้น้ำยาเร่งรากนะคุณผู้ชม รดสัปดาห์ละครั้ง รดน้ำให้ชุ่มทุกเช้าทุกเย็นคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันก็ได้ หลังจากที่เราชำใส่กระถางแล้วก็จะวางไว้ในร่มแดดรำไรคุณผู้ชม รดน้ำไว้ให้รากเดินเต็มกระถางก็เดือนหนึ่งนั่นแหละ แล้วค่อยเอาไปปลูกลงดินคุณผู้ชม
นี่คือลูกที่ติดมากับกิ่งตอนคุณผู้ชม เยอะมาก
หลังจากที่เราชำไว้ในกระถาง1เดือนแล้วเนี่ย รากก็จะเต็มกระถางคุณผู้ชม เราก็เอามาปลูกลงดินได้เลย ไม่ยากคุณผู้ชมก็แค่ขุดหลุมพอประมาณ ผสมปุ๋ยคอกกับดินลงในหลุม เสร็จแล้วก็กลบหลุมไปครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอาต้นมะนาวออกจากกระถางคุณผู้ชม มาวางในหลุมที่เราขุดไว้ โดยให้ก้อนของดินน่ะอยู่แค่ครึ่งเดียวของหลุม เสร็จแล้วก็ ถมกลบ ลูกที่ติดมากับกิ่งอ่ะเก็บออกให้หมดคุณผู้ชม อย่าให้เหลือเลย
เป็นวิธีขยายพันธุ์ง่ายๆคุณผู้ชม แป๊บเดียวก็ได้กินลูกแล้วจาก1ต้นแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้เป็น10ต้นเลยทีเดียว